อ่าทุกคนตื่นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ มื้อแรกของเราวันนี้ ติ่มซำอันแสนอร่อย ใช่ไหมพี่โจโจ้ bye bye โอ้บิดขี้เกียจอยู่ทุกคน เห็นเขาว่าที่นี่อร่อยนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะทุกคน ติ่มซำวิธีการยังไงแม่
คุณคุณอยากกินอะไรคุณหยิบเลย
อ่า
อ่ะแต่ไม่ต้องเผื่อนะแต่ไม่ต้องเผื่อนะ คือกินกินของตัวเอง
โอเคของใครของมัน
เดี๋ยวอยากกินอะไรมาหยิบเลยนะคะ แต่ไม่ไม่ต้องเผื่อกันนะ
เอ่อ พี่เมียงบอลฝากบะหมี่หยกไข่นกกระทาเนี่ยสองสามอัน ใช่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  yes yes นี่ เอาถาดเดียวเอาถาดเดียว อยากชิมได้หลายอัน
อันนี้น่าจะเป็นดิบค่ะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเอาไป
นี่ รูนี้เปิด อันนี้เกี๊ยวอะไรคะ
ค่ะ
เกี๊ยวอะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นเกี๊ยวปูค่ะ ตัวไหนจ๊ะหยิบใส่ถาดได้เลยจ้า
ปู อันนี้ถาดเราเนาะ
ลูกค้านั่งฝั่งไหนจ๊ะ
อันนี้ถาดเรา
จะถาดรวมกันใช่เขาต้องเอา
ยี่สิบห้านะ
ค่ะ
อันนี้ของพี่บอลนะ
โอเค
เลยจ้า
อ่า
เป็นก้อนๆอย่างนี้จะเป็นกุ้งสดทั้งหมดนะคะ ลูกค้า
อ่า ดีทุกคนมีทีมงานมาแนะนำด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันไหนคือลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ใช่ ลูกชิ้นปลาภูเก็ต ทุกคนเขาบอกว่าเด็ดมาก เราต้องกินลูกชิ้นปลาภูเก็ต
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวออกมาเพิ่มให้จ้ะหมดแล้วจ้ะ
อ่าโอเค ได้ เดี๋ยวขอสอง
สองที่นะคะ
ใช่ สองที่ สองที่ พี่อยู่เลือกมานะคะทุกคน นี่หนึ่งถาดมีอะไรบ้างพี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้เรียกอะไรอ่ะ
บะหมี่แล้วก็มีนะคะบะหมี่
กุ้งอะไรเอ่อค่ะ
เออ แต่มีผักด้วย เอ้ย อันนี้เป็นเห็ดทุกคน
ทานตะวันงอก
น่ากินมากเลย ดูสิ ดูพี่หยุยเลือกแต่ละอันมีแต่ผัก แล้วไปดูอันที่บอลเลือก <laughs> อ่ะ อันนี้นึ่งเลยไหมคะ
ยี่ห้าทั้งหมดสี่ถาดนะคะ
โอเค
ขอมาไล่อีกหนึ่งนะจ๊ะ
นี่แล้วก็มีทีมงานคอยเลือกให้
ได้จ้า
พวกซาลาเปาอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีค่ะ มีเป็นหมูแดงครีมถั่วแดงค่ะลูกค้า
เอาครีมผัด อ่ะ ใส่ลงไปด้วยกันเลย
ขนมจีบได้ไหมจ๊ะจีบกุ้งจีบหมูสักแข่งไหม
อันนี้ยี่สิบหกนะคะโต๊ะเดียวกันปะ
อันเดียวกัน
นี่ของเรา อ๋อนี่เซตนี้ของเก๋แต่ไม่ต้องเผื่อนะไม่ต้องเผื่อนะ เซตนี้ของฉันที่เราเซตนี้ของเราเอง ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ทานด้วยกันได้ค่ะ
นี่คือเซตแรกนะ แม่บอกว่าแม่เป็นคนสั่งมาทุกคน
ของพี่ป่ะ
อะไร ไม่เลย
หยิบเลยหยิบเลย
ของเยจะมีแต่ผัก
ใช่พี่หยุยปะ
โอ้แม่เจ้า
<laughs> อะไรนะ
บอล
ไอ้ที่กินลงไปเนี่ยของน้าของแม่ทั้งนั้นยังไม่ได้ของบอลสักอย่างเลย
เอาจริงของพี่เหรอ น่าน่าน่าใช่แล้วแหละบอล
ใช่นั่นน่ะของพี่หยุย นั่นแหละ
เพราะว่าเวลาสั่งเมี่ยงว่ามันเหมือนเหมือนกันเนี่ย
ซาลาเปาของบอล เออ
ไอ้ผักผักเนี่ยของน้า
เออนี่ซาลาเปาของบอลแน่นอน
อันนี้ไม่ใช่ของบอล เดี๋ยวกูแจกได้ไหม
ทุกคน ของเริ่มเยอะขึ้น
เอาลูกชิ้นลูกชิ้นบอลมาแล้ว
โอเค
ของเนี้ยจะเป็นผักผัก
นี่ จิ้มเลยจิ้มเลยเอาเลยพี่ โอเค อืม ร้อน ทุกคน
ฮะ
หมดอย่างรวดเร็ว เออ ไอ้ที่กองอยู่ตรงนั้นคือไปหมดแล้วนะฮะ แล้วไอ้ที่อยู่ข้างบอลอืม
บอลเอง
<laughs> เฮ้ยบ้าบอเนี่ย เป็นไงบ้างอร่อยไหมพี่หยุย
อร่อยมาก ดูจากแกเคี้ยวไม่อยู่เลย
นะถูกใจไหน
อร่อยอร่อยอร่อย
คิดถึงพี่ปานเลย
เออ
เสียดายพี่ปานไม่ได้มาด้วย
น้ำปานไม่มานะ
เสียใจ
พี่โจ้ไม่ไม่คุยเลยนะเงียบมาก
ถ้ามาก็ ก็ดูได้นะเนี่ยก็ดูแกก็ได้
ไม่ได้เจ๊
ดูทุกคนตอนแรกเมื่อกี้เยอะมากตอนนี้หมดแล้วนะคะ
เราไม่รู้ว่ามันจะร่วงเมื่อไหร่
ตอนแรกมาตกตะลึงเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยใครสั่งว่าเฮ้ยต้นเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยไปไหนหมดแล้ววะเนี่ยเฮ้ยไปไหนหมดแล้ววะ แม่สั่งเช็คบิลแล้วนะคะตอนนี้
สี่สิบนะคะ
เอาไปสี่สิบค่ะ
สี่สิบแล้วก็สามห้าหกเจ็ดสี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ
สี่สิบเจ็ดเข่งทุกคน
มีกาแฟ
ขาดอีกสามนะนิดบอกให้บอลกินให้ครบห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวพี่เขากำลังเช็คบิลดูนะคะว่าทั้งหมดสี่สิบเจ็ดเข่งมีน้ำด้วยเท่าไหร่
ยี่สิบบาท กาแฟหนึ่งแก้วห้าสิบนะคะอันนี้สี่สิบบาทจ้ะ ผักนี่ราคาดีขนมถ้วยหนึ่งคู่สองคู่ไหมคะ บวกยี่สิบนะจ๊ะทั้งหมดหนึ่งพันหกร้อยหกสิบบาทค่ะ
อ่า ค่าเสียหายนะคะขนมจีบสี่สิบเจ็ดน้ำสองกาแฟขนมถ้วยก็ มื้อแรกสำหรับวันนี้ถือว่าโอเคนะคะอร่อยดีเป็นติ่มซำนะคะหยิบเองทั้งหมดสี่สิบเจ็ดเข่งเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่หมดเฮ้ยเอาไปเอามา ไปหมดแล้วอร่อยค่ะใช้ได้ซุปเปอร์ติ่มซำใกล้สนามบินนะทุกคนยังไงถ้าเกิดอยากมาก็ ลองมาดูที่นี่ very good